สวัสดีครับทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคืนพฤหัสยังมีฟุตบอลให้คอบอลได้ติดตามรับชมได้ลุ้นได้เชียร์กันอยู่นะครับวันนี้ผมไปที่ศึกบุนเดสลีกาเป็นเกมเพลย์ออฟนะครับไฮเดนไฮม์อันดับที่ สิบหก ของบุนเดสลีกาจะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์แบกอันดับสามจากลีกาสองเยอรมันนะครับก็จะเล่นกันเย้าเยือนเกมนี้ไฮเดนไฮม์จะเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับคิกออฟตีหนึ่งครึ่งนะครับเหมือนเดิมฝากคอบอลไว้ด้วยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า อย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาสอบถามเข้ามาแชร์ทัศนะได้นะครับตามหน้าจอเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับอ่ะก็คือผลงานในฤดูกาลนี้ของทั้งคู่มันค่อนข้างแตกต่างไฮเดนไฮม์เนี่ยก็แทบจะโหลุ้นหนีตกชั้นในช่วงท้ายๆก็ปล่อยจอยเลยพออ่าเลือกลุ้นตกชั้นไม่ไหวก็ก็คือขอรั้งอันดับที่สิบหกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าชื่อชั้นมันก็ยังดูโอเคกว่าส่วนเอเวอร์แบกในช่วงห้าเกมหลังสุดเนี่ยมา speed ไล่เก็บแต้มแบบโกยแต้มได้เยอะมากแต่ว่าจบด้วยการเป็นอันดับสามมีแต้มตามหลังอันดับสองฮัมบูร์กแค่แต้มเดียวโหถ้ามีอีกสัก สองสาม เกมไม่แน่เหมือนกันว่าเอเวอร์แบกนี่อาจจะ ติดหนึ่งในสองเลื่อนมาเล่นในบุนเดสลีกาอัตโนมัติแต่ก็อ่ะโกยแต้มมาได้เท่านี้ก็เลยทำให้คู่นี้ต้องมาเจอกันนะครับอ่ะถ้าฟอร์มการเล่นณปัจจุบันนะครับเอเวอร์แบกดีกว่าแต่ถ้าเทียบชื่อชั้นลีกที่มันเล่นขับเคี่ยวเจอกับทีมใหญ่ๆมาโดยตลอดทั้งซีซั่นสามสิบสี่เกมก็ต้องบอกว่าบุนเดสลีกาเนี่ยแข็งโป๊กว่าไฮเดนไฮม์นะเจอกับทางด้านบาเยิร์นดอร์ทมุนด์ไลป์ซิกเลเวอร์คูเซนคือมันเจอทีมใหญ่พอทีมมันไม่ดีก็นั่นแหละอันดับก็ตกมาหนุนลุ้นลุ้นเพลย์ออฟส่วนเอเวอร์แบกลีกาสองเนี่ยเอาจริงๆเลื่อนชั้นในฤดูกาลนี้ก็มีทางด้าน ฮัมบูร์กกับเลื่อนชั้นแล้วก็รวมไปถึงทางด้าน เอฟ ซี โคโลนเป็นสองทีมใหญ่ที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นใน บุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้ผมมองภาพรวมนะครับผมมองภาพรวมว่า ต่อให้ไฮเดนไฮม์เนี่ยจะเป็นทีมที่อยู่ในโซนท้ายตารางแต่การขับเคี่ยวทั้งฤดูกาลเนี่ยมันเจอทีมใหญ่ๆกระดูกมันคนละเบอร์มันดีกว่าแล้วก็ช่วงหลังๆเวลาเพลย์ออฟเนี่ยทีมอันดับสิบหกของบุนเดสลีกาส่วนใหญ่จะผ่านนะครับส่วนใหญ่จะได้อยู่ต่อนะครับอ่ะเกมนี้เกมรุกอย่างฮอนซักเพียริงเกอร์ก็ยังเป็นตัวที่เด็ดวานเนอร์พวกนี้ก็เป็นตัวที่ถ้าเจอทีมเล็กถ้าเจอทีมเกรดบอลใกล้เคียงกันแล้วไฮเดนไฮม์เล่นในบ้านผมเชื่อว่าเกมเนี้ยน่าจะชนะได้แล้วที่สำคัญคือเลกแรกกันเล่นในบ้านตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดอ่ะผมชอบไปที่ไฮเดนไฮม์นะผมมองภาพรวมความแข็งแกร่งของลีกแล้วก็อ่าชื่อชั้นในบุนเดสลีกาดีกว่าลีกาสองเยอรมันแน่นอนคู่นี้ผมเชื่อว่าไฮเดนไฮม์น่าจะชนะได้แบบสบายๆนะครับชนะแน่นอน แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า พูดคุยเพิ่มเติมนะครับอย่าลืมเข้ามาเป็นเพื่อนกันวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนนะครับวันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เข้าสู่วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับสำหรับโปรแกรมที่น่าสนใจในวันนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าไม่ได้มีลีกใหญ่ลงสนามทำการแข่งขันนะครับแต่ก็จะมีลีกที่มีความสำคัญรองลงมาอย่างลีกฮอลแลนด์ซึ่งตอนนี้จบฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังเข้าสู่การเพลย์ออฟแย่งชิงตำแหน่งแย่งชิงโควต้าอะไรกันต่างๆซึ่งวันนี้จะเป็นการเพลย์ออฟแย่งชิงโควต้าฟุตบอลยุโรปอย่างคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับจะมีทเวนเต้เจอกับ เอ็น อี ซี Nijmegen เดี๋ยวเราจะมาลัดเลาะแล้วก็ดูความพร้อมขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับยังไงอย่าลืมนะครับอยากอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ฝากช่องด้วยกด follow ทักทายรายงานตัวคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เลยครับในเวลาตีสองทเวนเต้ทีมอันดับหกเจอกับ เอ็น อี ซี Nijmegen ทีมอันดับแปดนะครับในตารางคะแนนเนี่ยทเวนเต้จบที่ห้าสิบสี่คะแนน เอ็น อี ซี Nijmegen สี่สิบสามคะแนนนะครับซึ่งฟอร์มของทเวนเต้สองเกมที่ผ่านมาอาจจะแพ้รวดก็จริงแต่ว่าไปดูแล้วพวกเขาเจอกับทีมหนักอย่างอาแจ็คแล้วก็อาเซอักมานะครับทำให้สองเกมนั้นไม่มีแต้มนะครับแต่อย่างไรก็ตามมีความน่าสนใจตรงที่มีดาวซันโวของเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์ฤดูกาลนี้อยู่กับทเวนเต้นั่นก็คือเจ้าเซมสไตล์ยิงไปยี่สิบหกลูกนะครับดาวซันโวของลีกอยู่กับทเวนเต้ครับซึ่งการเล่นในบ้านก็คงหมายมั่นปั้นมือจะเอาชนะทีมเยือนให้ได้ขณะที่ เอ็น อี ซี Nijmegen ครับฟอร์มก่อนจบฤดูกาลถือว่าน่าสนใจชนะมาสามเกมรวดก็จริงแต่ว่าเกมนอกบ้านในฤดูกาลนี้ถ้าไปดูมวลรวมเนี่ยสิบเจ็ดนัดที่เล่นกันไปแพ้นอกบ้านถึงสิบเกมครับเกินครึ่งไปพอสมควรก็เลยทำให้เป็นจุดอ่อนนะครับพอที่จะเห็นภาพชัดของ เอ็น อี ซี Nijmegen แล้วก็ฤดูกาลนี้ทั้งคู่เจอกันเนี่ยทเวนเต้ทำได้ดีครับชนะ เอ็น อี ซี Nijmegen แบบทั้งไปทั้งกลับสองประตูต่อหนึ่งและสองประตูต่อศูนย์พอมาเจอกันตรงนี้ก็ยังคงรู้ทางหนีที่ไล่เชื่อว่าพวกเขาจะเอาชนะได้เป็นเกมที่สามติดต่อกันนะครับสำหรับเจ้าบ้านวันนี้ครับและนี่คือทั้งหมดของพรีวิวฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณมากที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิจารณ์ฟุตบอลกับผมแชมเปญจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า คลิปนี้นะครับ ก็เจอกันกับช่องนี้ครับกูรูฟุตบอลกับผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง อ่าพฤษภาคมก็จะเป็นเกมเพลย์ออฟของอ่า ส่วนพรีเมียร์ดัตเนี่ยผมเลือกอ่าคู่เอซักอักมากับฮิเลวีนแล้วกันนะก็ถือว่าคู่ใหญ่แหละอีกทุกท่านติดตามกันอยู่นะครับก็ฝากด้วยกับช่องนี้นะฮะอ่ากูรูฟุตบอลผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ช่องบอลวันนี้ ทุกช่องทางของบอลวันนี้นะครับก็ กูรูฟุตบอลชื่อดังทั้งคุณเอกนพดลน้องอูอัครเทพนะครับแล้วก็ เรียกว่า ทีมงานของบอลวันนี้นะครับกับข้อมูลสถิติความเคลื่อนไหวคลิปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับของฟุตบอลที่ลงเตะในยามค่ำคืนก็ติดตามทีมงานพวกเราได้กับทีมงานบอลวันนี้ละกันนะครับหรือว่าติดตามผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับสามารถที่เข้ากลุ่มครอบครัวบอลวันนี้ผ่านทาง ไลน์ แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ได้เหมือนกันนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ ไลน์ แอด แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับ เพลย์ออฟของ คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับอักมาเจอกับฮีเลวีนอักมาปีที่แล้วมายูโรป้าจนถึง รอบแปดหรือรอบสิบหกด้วยซ้ำไปมาแพ้สเปอร์นะครับอันดับต้องมาเพย์ออฟกับฮีเลวีนเพื่อเล่นถ้วยเล็กก็คือคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ อักมาเองห้านัดหลังในเกมก่อนที่จะปิด ฤดูกาลก่อนที่จะเพย์ออฟตอนนี้พวกเขาไม่แพ้ใครเลยด้วยนะครับเป็นการชนะสามแล้วก็เสมอสองถือว่าฟอร์มยังดีขณะที่เฮเลวีนมีสลับแพ้ชนะนะครับเป็นการแพ้สองจากห้าเกมหลังสุดด้วยสำหรับเฮเลวีนอักมาตัวผู้เล่นก็ยังเหมือนเดิมแหละครับทอมแพลอตอดีตเด็กเก่าสเปอร์ยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าฤดูกาลที่แล้วกดไปสิบสี่ประตูจากยี่สิบแปดเกมถือว่าสองนัดหนึ่งลูกไม่ธรรมดานะทอยแพลอตนะครับเอ่อ ก็จะเป็นเอ้าเหมือนทอยแพลอตเอง ไม่พร้อมสำหรับวันนี้ฮะเจ็บนะครับก็จะสลับเป็นทางด้านของแม็กซ์เมดิงนะครับที่ยิงไปเก้าประตูในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลงเล่นแทนแล้วก็จะมีทางด้านของสเวนไมนานอ่านะครับที่จะเป็น playmaker ลงช่วยด้านหลังนะครับขณะที่เฮเลวีนตัวดูเป็นรองหน่อยเหมือนกันนะครับมิกกี้ฟันเดอร์ฮาร์ตจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในฐานะผู้รักษาประตู มือหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตัวสำรองในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเพราะว่าอันเดรสโนเบิร์ตยังเจ็บอยู่นะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นก็เป็นยาคอบเทนสโกนะครับมิลอสลูโดวิชเอเซอร์กูบุชนะครับเป็นสามประสานเกมลุกแต่ว่านัดแรกเล่นที่บ้านของอักมาด้วยครับอักมาน่าจะโอเคกว่าผมเลือกเชียร์อักมาเอาชนะได้ลุ้นสกอร์ที่สองของอักมาได้เลยครับผู้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ